นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ บริเวณที่ มีน้ำท่วมนะครับ พี่น้องก็ จะมาหลายท่านก็จะมาพักผ่อนนะครับ หลายท่านก็จะนำเบ็ดมาตกอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะครับที่มาหาปลาก็ดีนะครับ หรือว่ามาพักผ่อนนะครับ ก็จะแจ้งจุดอันตรายที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ ที่อาจจะทำให้เป็นอันตรายกับพี่น้องได้นะครับ ก็คือ บริเวณนี้ครับ เป็นสะพานระหว่าง บ้านรัตนะหนองพังทองนะครับ กระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหรือมาหาปลาก็ดี ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ บริเวณนี้ถือว่าเป็นจุดอันตรายนะครับ จุดตรงนี้ถือที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับ โดยท่านสุพันธ์ศรีภูวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับ ได้ใช้แมคโครเล็กนะครับ มาขุดเพื่อที่จะช่วยเปิดช่องทางการระบายน้ำนะครับ จากพื้นที่ที่นานะครับ ลงสู่ห้วยปอพานนะครับ เพื่อช่วยในการระบายน้ำนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ของพี่น้องชาวนานะครับ ที่มีน้ำท่วมขังนะครับ และพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ จุดนี้กระแสน้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะ แรงเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นมวลน้ำนะครับ น้ำ ไหลแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ที่นานะครับ ที่ น้ำท่วมขังค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่สูงครับ ตอนนี้ระดับน้ำ นะครับ เกือบเท่าถนนแล้วนะครับ บางส่วนก็เริ่ม ท่วมถนนมาแล้วนะครับ พื้นที่นาตรงนี้นะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ นะครับ